สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะที่เพื่อนๆเห็นอ้อถืออยู่ในมือนี้นะคะ ฝักที่เป็นคล้ายๆมีหนามๆแบบนี้ฝักใหญ่อยู่นะเพื่อนๆมันคือฝักของแคป่าค่ะเพื่อนๆแคป่าที่ดอกมันสามารถนำไปรับประทานอาอาได้เดี๋ยวจะเก็บดอกมันให้ดูนะคะเพื่อน นี่คือดอกมันที่มันร่วงแบบโรยอยู่ใต้พื้นนะคะเพื่อนนี่คือดอกของ แคป่าเป็นแคคนละชนิดกับแคนา แคนามีดอกสีขาวแคแสดมีดอกสีส้ม นะคะส่วนแคบ้านก็สุอีกอีกอย่างหนึ่งอันนี้ก็คือแคป่าที่จะนำดอกของเขาไปลวกนึ่งจิ้มมีรสขมเล็กน้อยอร่อยนะคะเพื่อนซึ่งตัวนี้อ้อกำลังสอยเมล็ดพันธุ์ ของของแคป่าอยู่นะคะใครที่สนใจอยากจะได้เมล็ดแคป่าไปปลูกนะคะติดต่อมาได้ที่อ้อเลยนะคะเดี๋ยวไปเพาะเป็นต้นด้วยที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เจ็ด หก ศูนย์ หก เก้า เก้า ห้า ห้า มาดูใบของเขา I นะคะ A U N G S A R A ศูนย์ เก้า อ่านว่าอังสราศูนย์เก้ากับเมล็ดแคป่าขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ